สูง
ครับ
เสียงต่ำก็จะมีจุดข้างล่าง เสียงสูงจะมีจุดข้างบน ถ้าต่ำสุดจะมีจุดสองจุดอยู่ข้างล่าง
ครับ อ๋อครับ
ก็คือต่ำต่ำมากๆ โดตัวนี้ ก็คือเลขหนึ่งแล้วก็มีสองจุดอยู่ข้างล่าง
สองจุดอยู่ข้างล่างโดต่ำ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เล เลขสองสองจุดอยู่ข้างล่าง
ครับ ครับ
มีเลขสาม
เลขสาม
สองจุดอยู่ข้างล่าง ซอน เลขห้าซอนเลขห้านะ สองจุดอยู่ข้างล่าง
ครับ
ลาเลขหกสองจุดอยู่ข้างล่าง ทีนี้ อันนี้คือต่ำต่ำสุด
โดเรมีครับ
อืม อันนี้คือต่ำหนึ่งจุด
ซอลลาโดเรมีใช่ไหมครับ
โดเรมีซอลลาค่ะ
อ๋อโดเรมีซอลลา
ใช่ใช่
อ๋อโดเรมีซอลลา
เสียงเครื่องเราจะต่างกันนิดนึง
ใช่
อ๋อ น่าจะคนละไม้
ครับ
<laughs> แล้วก็ อันนี้จะเป็นเลขเปล่าๆเลย ไม่มีจุดข้างบนหรือข้างล่าง โอเค แล้วก็ จะเป็นหนึ่งจุดอยู่ข้างบน
ครับ
แล้วก็เส้นสุดท้าย โดสูงก็คือหนึ่งแล้วก็สองจุดอยู่ข้างบน
สองจุด หนึ่งแล้วสองจุด
ใช่
ครับ
โอเค โอเคยัง
สองจุดอยู่ข้าง อันนี้สองจุดอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับตัวสูงสุด
ส่ง สูงสุดสองจุดอยู่ข้างบนค่ะ เสียงสูง
อ๋อสองจุดอยู่ข้างบน
ใช่มันจะงงๆนิดนึง
ครับ
คือไอ้ที่อยู่ใกล้ตัวเราอ่ะเราจะมองว่าเป็นข้างล่างใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเสียงสูง
อ๋อ
สองจุดไอ้จุดอ่ะมันก็เลยอยู่ข้างบน ส่วนไอ้ไกลๆอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่ไกลตัวสองจุดก็จะอยู่ข้างล่าง
ไอ้สอง อยู่ข้างล่างโอเค
อ่า แรกๆจะมึนนิดนึงนะคะ
ครับ
แล้วก็กู่เจิงเนี่ย
ก็คือมันจะเริ่มโดเรมีซอนล่างสองจุดบนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
บนนะครับ
เอ้ย
โดเรมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ยังไงนะคะ
เส้นบนสุดนะครับ
อืม
โดเรมี ซอนลาแล้วก็มีสองจุดอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
สองจุดอยู่ข้างล่างค่ะ